ทักทายเพื่อนเพื่อนที่ติดตามช่อง YouTube สามอาชีพเพื่อมนุษยชาตินะครับ ตอนนี้เรามาที่ หลุมพอเพียงเฟส2ครับ ศูนย์กสิกรรมไร้สารพิษวังน้ำเขียว 7 มิถุนายน 2566 นะฮะ ทดสอบระบบไลฟ์สดผ่าน YouTube สามอาชีพเพื่อมนุษยชาติ พร้อมๆไปกับการอัปเดต หลุมพอเพียงหลังจากปลูกพืชไป1เดือน เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผลเป็นที่น่าพอใจไหม แปลงนี้พื้นที่ประมาณ1ไร่ครึ่งนะฮะ ได้หลุมปลูกพืช 120 หลุม หลักคิดของหลุมพอเพียงนะครับ หลังจากทำเฟสแรกสำเร็จไป2ปี อันนี้เพิ่งใหม่ๆล่าสุด แปลงใหม่ล่าสุดนะครับ ประมาณ120หลุม ที่เห็นชัดๆเลยนะครับ1เดือน เศษๆเลย มะละกอติดดอกแล้วครับพี่น้อง ผมนี่งงเลยเหมือนกัน ทำไมคือติดลูกไวจังนะฮะ ติดดอกติดดอก แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะสลัดหรือเปล่านะฮะ ชุดนี้ไม่แน่ใจว่าจะสลัดทิ้งไหม1เดือนเศษๆนะครับเพื่อนๆนะฮะผมนี่ก็รู้สึกว่าแม่ทำไมมันโตไวจัง เป้าหมายของพื้นที่นี้นะครับจะเป็นพื้นที่ทำปลูกกล้วยและมะละกอพร้อมๆไปกับ พืชผักสวนครัวไปด้วยนะครับ หลักการเดียวกับหลุมพอเพียงเฟสแรกคือ พืชต้องมีอาหารเนาะ ผมก็เลยขุดหลุมเกือบเมตรเหมือนกัน ขุดหลุมเกือบเมตรแล้วก็ใส่อินทรีย์วัตถุอย่างที่เคยใส่ จุลินทรีย์ต่างๆถ่านบำรุงดินก็อยู่ในนี้หมดเลย และที่มีท่อสีดำๆปักขึ้นมานี้ก็คือเป็นท่อทางด่วน นะครับเป็นที่ระบายความร้อนนะครับ เป็นที่กรอกจุลินทรีย์ของเราถ้าเรา มีจุลินทรีย์ดีๆเราก็จะกรอกลงไปในรูตรงนี้ซึ่งท่อทางด่วนนี่วางไปถึงก้นหลุมทำตั้งแต่ตอนเริ่มต้นขุดหลุมและก็ใส่อินทรีย์วัตถุ ถ้าเพื่อนๆที่เคยดูคลิป ตอนเราทำหลุมพอเพียงก็นึกภาพออกนะฮะ แล้วก็สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือเราจะมีทางเดิน ผ้าใบผ้าพลาสติกตรงนี้เรามาทดลองวางปูเพื่อคุมหญ้าครับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ กล้วยชุด แถวล่างสุดเนี่ยจะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิช กล้วยหอมคาเวนดิชเราวางไว้ล่างสุดเพราะว่า ด้วยสายพันธุ์เขา จะมีเครือที่ดกมากนะครับต้นพันธุ์ที่ผมไปเอามาเนี่ยคือ16หวี เดี๋ยวเรามาปลูกในหลุมพอเพียงเราเนี่ย จะได้สักกี่หวีเดี๋ยวเราติดตามกันต่อไป แล้วข้างเคียงนะครับก็จะมีมะเขือ ด้วยอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเราจะปลูกพืช ผักสวนครัวผสมผสานไปด้วยมีตะไคร้มีข่า สำหรับ แกงสำหรับ ต้มยำที่อยู่นี่นะครับ ก็จะเป็น หลุมพอเพียงที่ เน้นพืชผักสวนครัว ไม้ผลยืนต้นจะไม่มีอยู่ที่นี่นะครับ จะมีน้อยมาก 7 มิถุนา 2566 นะครับเพื่อนๆที่ติดตาม YouTube สามอาชีพเพื่อมนุษยชาติผมได้มา ติดตามอัปเดต หลุมพอเพียงหลังจากผ่านไป1เดือนหลังจากปลูกพืชนะฮะ ปลูกพืช1เดือน ก็คือปลูกมะละกอไปปลูกมะกล้วยไปในแค่1เดือน ปรากฏว่า มะละกอติดดอกแล้วฮะ อันนี้ดอกตัวเมียนะครับ ผมยังว่าเฮ้ยทำไมมันไวจัง ธรรมดามะละกอนี่มัน 5-6 เดือนนะครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกัน แต่เดี๋ยวดูว่ามันจะติดลูกไหม คือไม่แน่ใจว่าดอกชุดนี้มันจะเป็นสลัดทิ้งหรือเปล่า แต่ก็ติดหลายต้นนะครับ หลักการที่บอกไปนะครับหลุมเรามีอาหารนะครับวันนี้ผมได้มาถอนหญ้าได้เคลียร์โคนของ หลุมแต่ละหลุมไป ข้างเคียงหลุมพอเพียงก็จะมี ถั่ว นะครับถั่วพุ่มคือไม่ต้องทำค้าง อันนี้ก็มะละกออีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นมะละกอพันธุ์ส้มตำนะครับจะลูกยาวๆ ได้มาจากสวนป้าแดงนะ ถ้าป้าแดงดูอยู่นะครับมะละกอที่ให้ผมมาวันนั้น ตอนนี้เติบใหญ่ไปอย่างน่าอัศจรรย์ใจแท้ แค่1เดือนนะครับ1เดือนนี่คือต้นไม้ลงหลุมนะต้นไม้ลงดินนะครับ1เดือนครับ โตขนาดนี้ครับ สูงประมาณ120 130เซนติเมตรที่เสียที่หน้าเป็นตางงอยู่ก็คือ ทำไมมันติดดอกไวจัง ชุดแรกคือหลุมพอเพียงชุดแรกเนี่ยผมปลูกไปเนี่ยประมาณ 5-6 เดือนนะครับมะละกอถึงจะติดลูกติดดอก อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ที่มาปลูกแจมๆไป ก็จะใกล้ครัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นถั่วพุ่ม ถั่วนี้ไม่ต้องทำค้างนะฮะ นี่ก็เหมือนกัน ผ้าใบตรงนี้ไม่มีอะไรพิเศษครับผมทดลองเอามาวางคุมหญ้าเฉยๆ อันนี้เป็นกล้ามะละกอที่ป้าแดงให้มาแล้วมันมีมา2ต้นตอนกล้าน้อยๆนะ เป็นใส่ถาดเล็กๆมาผมก็ไม่อยากถอนออกก็เลยไว้2ต้นดู ว่า2ต้นผลผลิตมันจะเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าเราอาหารพอไหม นี่ก็ติดลูกติดดอกแล้ว นะครับ ระบบน้ำของเราเป็นระบบ PE ครับใส่ท่อ PE หัวครึ่งวงกลมนะครับหัวสเปรย์จ่ายแบบ180องศาคือครึ่งวงกลม ใช้ปั๊มแรงดัน2แรง ท่อเมน2นิ้วแต่ PE ตรงนี้คือ32มิล ก็แรงใช้ได้ครับ อัดปั๊มทีเดียวเนี่ยลดทั่วบริเวณเลย1ไร่ครึ่งเนี่ยโดยประมาณเนี่ย มีหลุมแบบนี้ประมาณ120หลุม ทั่วบริเวณได้ดีมาก นี่ก็ติดแล้วเหมือนกัน มะละกอติดดอกไวจัง อันนี้พืชลงเดือนลงดินแค่เดือนเดียวนะฮะเดือนเศษ ข้างหลุมก็จะมี เขือเทศ มีเง่ากระเจียวมีถั่วพุ่ม อันนี้เอามาซ่อมนะครับ มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ เอามาซ่อมแล้วผมเสริมรากไว้ คือเอาสองต้นเนี่ยมาจับทาบกัน ให้มันเป็นสองรากนะครับอันนี้เสริมรากมะละกอ ทำตอนที่ มันอยู่เป็นกล้านะครับ พอมันติดแล้วผมถึงเอามาลงดิน เดี๋ยวจะดูว่ามะละกอเสริมรากมันเป็นยังไง เติบโตขึ้นมันจะเป็นยังไงมันช่วยหากินแล้วเหลือลำแม่มันลำเดียวเนาะที่จะออกผลผลิต แต่มีสองราก อันนี้ทำเองนะฮะ ส่วนอันนี้มะละกอสองต้นนี้เป็นมะละกอมาจากป้าแดง พันธุ์ส้มตำลูกยาวๆถามป้าแดงแล้ว ตอนมานี่ต้นเล็กๆครับ สองต้นนี่คู่กันเล็กๆผมเลยงงเลยว่าทำไมเดือนเดียวมันโตไวจัง และติดดอกแล้ว ฮะ แปลงนี้นะครับแปลงหลุมพอเพียงเฟส2เนี่ยเดี๋ยวจะแพนให้เห็นรอบๆก่อน แปลงนี้ก็คือกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับกุมภาพันธ์2566ผมเคลียร์พื้นที่ นะครับใช้เวลาเคลียร์พื้นที่ ขุดหลุมหาไม้มาลงหลุมใส่อินทรีย์วัตถุทำหลักการเดียวกับเพอร์มาคัลเจอร์เนี่ยใช้เวลาประมาณ เกือบ2เดือน มือหมักหลุมด้วยนะ กุมภามีนาเมษาผมมาปลูกเอา ต้นปลายเมษาถึงต้นพฤษภา กุมภามีนาเมษา2 เดือนกว่าจะลง ให้พืชลงดิน นะครับก็คือขุดหลุมเคลียร์ลิ่งเอาไม้ลงหลุมทำหลักการเดียวกับ permaculture 2 เดือน อันนี้ต้นไม้ลงดินไปแล้ว1 เดือนครับ รวมแล้ว แปลงนี้เดินทางมาแล้ว3 เดือน รวมตั้งแต่ขุดหลุมนะฮะ นี่ก็ติดดอกเหมือนกันครับ เอ๊ะพันธุ์มะละกอพันธุ์ป้าแดงนี่มันติดดอกไวจังนะฮะ ข้างล่างจะเป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ ไอ้โทษ ไม่ใช่พันธุ์ละ กล้วยพันธุ์หอมคาเวนดิช กล้วยหอมคาเวนดิชส่วนมะละกอเนี่ยจะเป็นพันธุ์ที่ใช้ตำส้มตำนะครับลูกยาวๆ อันนี้ก็ท่อเมนใส่น้ำมา เป็นท่อเมน2 นิ้วเป็น PE เพราะว่ามันจะให้ตัวได้หน่อยพื้นที่ภูเขาลาดเอียงนะครับก็ต้องใช้ PE ถ้า PVC มันจะแข็งตัวเกินไป แต่ถ้า PVC เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าขยับได้บ้าง เลื้อยเหมือนงู เคลื่อนที่ได้ นะครับ ลักษณะมันจะเป็นขั้นบันไดเพื่อนๆที่ติดตามดูมาก็คงจะนึกภาพออก หรือใครที่เคยมาเยี่ยมผมที่นี่นะครับก็คงนึกภาพออก วันนี้ก็ได้มาเคลียร์โคน ถอนหญ้าตัดหญ้านะครับก็ผ่านไปด้วยดี อันนี้ก็เป็นมะละกอ อันนี้พันธุ์ฮอลแลนด์และถ้ากระเถิบขึ้นมาชั้น2นี่จะเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ เอาฮอลแลนด์ก็ไม่ใช่น้อยหน้านะนี่ ก็จะว่าไปนึกว่าเป็นมะละกอของป้าแดงเท่านั้นที่ติดดอก ฮอลแลนด์ก็ติดดอกเหมือนกันนี่นา โอ้ฮอลแลนด์ของเราเองนะฮะเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ที่เราปลูกเอง เพราะฮอลแลนด์ชุดนี้เป็นชุดที่เรากินตั้งแต่หลุมพอเพียงเฟสแรก แล้วก็ได้ผลดีรสชาติดี ก็เลยเอามาปลูกเฟส2ต่อ แต่ก็จะพยายามคละเคล้ากันไปนะครับ เราจะมีพื้นที่ในการสัญจรนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเราเว้นไว้เยอะนะเสียดายที่ ของเราก็ไม่เสียดายเท่าไหร่ คือให้มันมีทางสัญจรได้สะดวกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกพันหนึ่ง มีหอมดอย มีกล้วยอยู่ที่เนี่ยประมาณเกือบ10 ชนิด ที่เราสะสมมานะครับ ตอนนี้คือเราทำพื้นที่เนี่ยนะฮะหลักๆเลยอ่ะประมาณ2 เดือน 2 เดือนนี่คืองานหลักๆนะปรับโครงสร้างพอเราปลูกพืชเมื่อปลายเมษายน ปลายเมษาจนรอยต่อพฤษภาเนี่ย คือเราปลูกพืช นั้น หลักๆเลยงานเนี่ยอยู่ที่2 เดือนแรกเนี่ยประมาณ 80-90% พอปลูกพืชไปแล้วตอนนี้ก็ การดูแลตัดหญ้ารดน้ำการให้ปุ๋ยทางน้ำด้วย แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไปได้บ้าง อย่าง ถั่วพุ่มพวกนี้นะครับก็จะเก็บเกี่ยวได้ เก็บไปทำกับข้าวได้บ้างแล้วนะฮะ เราจะสามารถปลูกพืชได้ผสมผสานได้มากขึ้นได้หมดนะครับเราจะใส่พืชได้กี่ชนิดก็ได้สำคัญคือต้องดูแลให้มันได้ ถ้าหญ้ารกๆก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะฮะ เป็นปัญหาพวกเชื้อราอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะสลับด้วย กล้วย 4 เมตรสับหว่างด้วยมะละกอ จะเป็นอย่างนี้ ทุกหลุมไป โครงสร้างอยู่จะประมาณนี้นะฮะ ไม้ผล ยืนต้นจะไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม้ผลยืนต้นจะอยู่ชุดแรกแปลงแรกเมื่อ ตอนนี้ก็2 ปีไปแล้ว อัปเดตให้เพื่อนๆที่ติดตามกันดูนะครับว่าหลุมพอเพียง1 เดือนผ่านไป การเดินทางของหลุมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ การเดินทางของหลุม พอเพียงมาถ้ารวมการปรับพื้นที่ก็3 เดือน แต่ถ้า นับวันที่ปลูกต้นไม้ลงดินก็1 เดือน เราปรับพื้นที่ประมาณ2 เดือน กว่าจะลงต้นไม้ บางคนก็ว่ามันนานไปเปล่า นะครับ ก็สำคัญคือเราอยากให้พืชมีอาหารเนาะโครงสร้างสำคัญ คืออยากให้พืชมีอาหาร เพราะเราทำหลุมพอเพียงมา รอบ3แล้วอันเนี้ย รอบแรกเลย7 ปีที่แล้วทำที่คลอง13ปทุมธานีนะครับ แล้วก็ถัดมาคือมาทำที่วังน้ำเขียว เมื่อ2 ปีที่แล้ว เพื่อนๆคงได้ติดตามไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น แปลงที่3แล้ว ถือว่ารอบที่3ในการทำพื้นที่ในหลักคิดว่าพืชต้องมีอาหาร ขุดหลุมใหญ่ใส่อินทรีย์วัตถุเยอะแล้วค่อยปลูกพืช พอพืชลงดินนะครับมันก็ได้อาหารกินเนาะ มันก็เดินทางไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะครับ เราสังเกตว่าพืชค่อนข้างจะ แข็งแรง เติบโต ทะยานไปได้ดีทีเดียวนะครับ เพราะตรงที่ว่านี่แหละพอรากลงดินเนาะมันก็มีอาหาร จากพื้นในหลุมเราเตรียมอินทรีย์วัตถุในหลักคิด ว่าพืช ทำแบบเพอร์มาคัลเจอร์นะครับใส่อินทรีย์วัตถุต่างๆ มีขอนไม้กิ่งไม้ใบไม้ ปุ๋ยขี้ม้า ขี้วัวผ่านไบโอแก๊ส จุลินทรีย์ที่เรามี และถ่านบำรุงดิน อยู่ในหลุมนี้ แล้วก็ใส่ท่อทางด่วนไว้ กระบวนการหมักมันจะเกิดความร้อนอันนี้ได้ความคิดมาจากลุงไม้ผลนะครับ ไปถ่ายทำลุงไม้ผลเมื่อหลายปีก่อน แกทำท่อตรงนี้ เราก็เลยได้ปรับประยุกต์มาเลียนแบบลุงไม้ผลมาทำในพื้นที่เราก็ได้ผลดีเป็นสัญลักษณ์ไปในตัวนะครับท่อทางด่วนตัวเนี้ย อันนี้3 เดือนผ่านไปก็เหลือการตัดหญ้าดูแลพื้นที่ให้ได้แบบนี้นะครับเดี๋ยววันมันโตขึ้นมันจะใหญ่กว่านี้แล้วก็คลุมพื้นที่มากกว่านี้ตอนนี้ยังเล็กอยู่แต่ก็ถือว่าเล็กอย่างรวดเร็วนะเพราะว่า ผมปลูกกล้วยมะละกอไปเนี่ยประมาณเดือนเศษ แล้วพวกถั่วพวกนี้ก็มาแจมที่หลังนะครับถั่วนี่มาหยอดที่หลัง แปลงนี้ทำระบบ PE ทั้งหมดนะครับ120 หลุม อันนี้ไฮไลท์ของเราแปลงนี้จะมี ผักหวานป่าอยู่ชั้นบน จะเดินวนให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ งานยากก็คือตอนนี้แหละตอนที่ต้องขับเคี่ยวกับงาน ในพื้นที่ต้องกลับมาดูแล 2ต้องออกไปเยี่ยมเยียนถ่ายทำให้กำลังใจเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัด ผมก็เลยมีงานทั้งนอกและในเนาะ งานต้องออกไปให้กำลังใจเพื่อนๆไปเยี่ยมเยียนถ่ายทำให้เพื่อนๆได้เกิดการเรียนรู้เกิดแรงบันดาลใจ ใน YouTube สามอาชีพเพื่อมนุษยชาตินี่แหละ มันก็ต้องวิ่งกันตอนนี้นะฮะทั้งนอกและในโหขับเคี่ยวกันมันมาก ชั้นบนสุดนี้ผมวางทำ เป็นผักหวานป่าไว้นะครับผมปลูกผักหวานป่า เดี๋ยวให้ดูก่อน ผักหวานป่าเนี่ยเป้าหมาย พี่เลี้ยงระยะสั้นก็คือ ที่เห็นใบเล็กคือแคบ้าน ผมเอาเม็ดมาหยอดไว้ก่อนแล้วมันก็ขึ้นแล้ว ถัดมา ผมเอาผักหวานป่ามาลง เพิ่งมาลงเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ไม้แดง ไม้แดงนี่จะเป็นพี่เพื่อเลี้ยงของผักหวานป่าระยะยาว ระยะสั้นก็คือแคไปก่อน และที่เห็น2 ถุงนั่นก็คือ ผักหวานป่า กรีดก้นถุงนะครับ ไม่ได้เอาถุงดำออกแต่กรีดก้นไว้ มันจะเจริญเติบโต ตุ่มดินไม่แตก อันนี้ทำมาหลายรอบแล้ว สูตรนี้ใช้ได้ผ่านไปด้วยดี ตุ้มดินแตกบางทีมีปัญหานะครับรากพืชกระจัดกระจาย อันนี้ใช้สูตรหยอดนะครับหยอดเม็ดแคไปก่อนให้แคขึ้นไปก่อน แล้วแคเนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงระยะเร็วระยะสั้นเพราะโตเร็วเป็นพี่เลี้ยงให้ผักหวานป่า แล้วไม้แดงเนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงระยะยาว ผักหวานป่ามีอายุ100 ปีไม้แดงมีอายุ100 ปีแต่แคมีอายุไม่นานนะครับเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็ตาย อันนี้ทำมารอบ2แล้วนะครับรอบแรกคือ2ปีที่แล้วทำได้ผลดีมาก อันนี้ก็คือแคบ้าน อันนี้ดอกไม้นะครับเก็บไว้คล้ายๆดอกทานตะวัน แคหยอดเม็ด ผักหวานป่าเป็นแบบถุงมา เดี๋ยวแคจะเป็นพี่เลี้ยง อย่างรวดเร็วเพราะมันโตเร็ว จากนั้นก็จะเป็น ไม้แดงจะเป็นพี่เลี้ยง ระยะ ยาว นะครับ ก่อนนี้ผมจะมีหลุมอยู่ประมาณ2เมตรหลุม2เมตรหลุมขุดใส่อินทรีย์วัตถุเหมือนกัน ผมสำคัญคือในหลุมเนี่ยผมจะใส่อินทรีย์วัตถุก่อนจะปลูกพืช อันนี้ผักหวานมาแล้วนะครับ แค่หยอดเม็ดไว้ก่อน แค่หยอดเม็ดไว้ในหลุมเลยมันก็เติบโตเองเลยนะครับไม่ได้เพาะกล้าเอาเม็ดมาหยอดไว้ แต่มีหลายต้นไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมคัดออก ผมจะคัดให้เหลือประมาณ2ต้นสำหรับแคต้นที่แข็งแรงเท่านั้น ให้แคเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าระยะเร็วระยะสั้น จากนั้นไม้แดงก็จะอยู่ต่อนะครับแต่ทำพร้อมกันวันนี้เลยปีนี้เลยปลูกพร้อมกันไปทั้งหมดนะครับ บันทึกข้อมูลตรงนี้ไว้ด้วยเพราะเดี๋ยววันข้างหน้า3 ปี 5 ปีถัดไปมาดูเดี๋ยวจะถามว่าให้ปลูกกันเรียงลำดับยังไงไม่ได้เรียงลำดับอะไรมากนะครับเรียงลำดับเรื่องเอาพืชใส่หลุมเดียวกันไป นะครับอันนี้ยิ่งจะชัดเลย หลุมนี้ไม่ต้นแคเกิดดีมาก นะครับ หลายต้นเลย ก็มีปัญหาให้มันขึ้นมาเดี๋ยวจะถอนออกคัดให้แคเหลือประมาณทัก2ต้น เป็นพี่เลี้ยงไม้แดงเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าระยะสั้น และไม้แดงพวกนี้ ก็เป็นพี่เลี้ยงระยะยาวต่อไป นี่ยุทธศาสตร์นะครับยุทธศาสตร์ ไอ้ส่วนมะละกอพวกนี้มันขึ้นเองนะครับ ขึ้นเองก็เก็บไว้ ไม่มีปัญหา ด้านนู้นก็เหมือนกันที่เห็นท่อ PVC สีฟ้านั้นเป็นผักหวานกับไม้แดงทั้งหมด ปลูกไปหมดแล้วครับผักหวานไม้แดงแล้วก็แค หยอดเม็ด ใช้สูตรแคหยอดเม็ด ที่เห็นท่อตั้งๆอยู่นั่นคือหลุมของเราทั้งนั้น แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุก่อนปลูกต้นไม้ ชั้นบนสุดจะเป็นผักหวานทั้งหมดเลยผักหวานกับไม้แดงเดี๋ยวในอนาคตประมาณ 2-3 ปีถัดไป เพื่อนๆมาดูได้เลย ว่าจะได้กินไหม แต่เราทำมาแปลงที่1หลุมพอเพียงซีกนู้นเติบโตได้ดี ดูทางด้านขวามือนะครับขวามือจะเป็นฝรั่งหงเป่าซือ คือโครงสร้างสำคัญเนี่ยผม วางกล้วยไว้ที่4 เมตรนะครับ พอหลังจากเตรียมหลุมเสร็จแล้วเนี่ย การวางพืชโครงสร้างพืชก็ตามมา ผมวางกล้วยไว้4 เมตรสับวางด้วยฝรั่งหงเป่าซือ เพราะว่าผมไปกินฝรั่งหงเป่าซือที่สวนถังทองคำเขียวแล้วมันอร่อย ก็เลยเอาหงเป่าซือมาวางไว้ที่นี่ประมาณ10 ต้น ในแถวชั้นนี้ แต่กล้วยก็ยังเป็นพี่เลี้ยงข้างกล้วยก็จะมีถั่วพุ่ม หรือถ้าเราจะเติมอื่นๆก็ได้ เติมพริกเติมมะเขืออะไรต่างมาอยู่ข้างๆนี้ได้แต่เราต้องมีเวลาดูแลนะครับ นี่ก็กล้วยก็เติบโตไป ระหว่างกล้วยเติบโตนะครับถั่วพุ่มเราก็จะได้กิน แล้วก็อันนี้ฝรั่งหงเป่าซืออ๋อต้นนี้มีหงมี่อยู่ต้นหนึ่งนะครับน้องหยาดให้มา เป็นหงมี่เดี๋ยวจะดูว่าลูกรัก หน้าตาตอนเกิดลูกจะเป็นอย่างไรบ้าง ระบบน้ำเป็น PE 32 มิลนะครับจ่ายมาจากท่อเมน PE 2 นิ้ว หัวครึ่งวงกลม อันนี้หัวครึ่งวงกลมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูระบบน้ำที่จ่ายน้ำไปกับสปริงจ่ายจุลินทรีย์ไปกับ น้ำระบบของเราเลยระบบน้ำของเราจะเป็นอย่างไรเนาะ นี่คือภาพรวมๆครับ งานโครงสร้าง ทั้งหมดเสร็จแล้ว3 เดือนเราทำงานเสร็จไปแล้ว 80-90% ที่เหลือ 10% ถัดๆมา 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 20% ก็คือการ ตัดหญ้าให้น้ำ ดูแลแล้วก็ ปลูกเล็กๆน้อยๆเติมตามที่เรามีเวลา เช่นถ้าปลูกพริกปลูกมะเขือเราก็ต้องมีเวลาในการจัดการดูแลนะครับ ผมก็จะเอาโครงสร้างประมาณนี้ก่อนเพราะว่า ผมต้องเดินทางออกต่างจังหวัดแทบทุกอาทิตย์ ก็ไม่มีเวลาในการจะมาจัดการรอบๆจะใส่พริกใส่มะเขือใส่อะไรต่างๆลงไปใส่ผักต่างๆลงไปเรามีเวลาไม่มากก็เลยใส่เท่านี้แหละ เอาโครงหลักๆก็จะเป็นกล้วยกับมะละกอ มีมะเขือมีถั่วพุ่มแค่นี้นะครับก็จะประมาณนี้ ก็มีอยู่เป็นลักษณะขั้นบันไดเป็นภูเขา7ขั้นนะฮะ7ขั้นผมทำทางเชื่อมหมดเลย เมื่อก่อนไม่มีทางเชื่อมตอนนี้มีทางเชื่อมหมุนเวียนเป็น วงแหวนเป็นรอบๆไปเลยนะครับตั้งแต่บนสุดจนมาต่ำเรื่อยๆมาเรื่อยๆมา คือผมเนี่ยเป็นคนที่ต้องมีทางอะ ไม่รู้เป็นไร คือต้องมีทางเพราะว่า เราอายุมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวตัดกล้วยหนัก เราก็จะลำบากก็เลยทำทางกล้วยทุกต้นมะละกอทุกต้น รถสามล้อเราสามารถ เทียบข้างได้หมดเลย ข้างล่างนี้เป็นผ้าใบที่ทดสอบเอามาปูหญ้าเฉยนะครับไม่มีอะไรมาก โอเคเดี๋ยวจะพาไปดู ระบบน้ำกับ ระบบน้ำไปกับ จุลินทรีย์ไปกับระบบน้ำ ระบบ จุลินทรีย์ไปกับระบบน้ำเนี่ยก็คือได้แนวคิดมาจากอาจารย์ธงชนะพรหมินะครับ นี่เลยนี่คือปั๊มของเรานะฮะ จะอธิบายให้ คร่าวๆนะครับ ก่อนเข้าปั๊ม จะเห็น3ทางมีวาล์ว บอลวาล์วตรงนั้น เข้าไปหาถังประมาณ120ลิตรเหมือนถัง N70 นะครับ นั่นคือถังจุลินทรีย์3ทางนี้ก่อนเข้าปั๊มนะครับ ถังจุลินทรีย์เนี่ยจะต้องต่อ3ทางเข้ามา ก่อนน้ำจะเข้าปั๊มนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นน้ำออกจากปั๊ม จ่ายเข้าแปลงต่อไป อันนี้ เราไม่มีสระให้ดูเนาะแต่ที่ผมทำที่คลอง13เรามีสระน้ำเรามีคลองน้ำ อันนี้ถัง2อันเนี่ย ถังละ 2,500 ลิตรเนี่ยเป็นน้ำสต็อกมา ตอนนี้รวมกันก็เป็น 5,000 ลิตร คิดซะว่านี่คือสระ ถังน้ำเงิน 5,000 ลิตรเนี่ยคือสระของเรา เราสูบน้ำจากสระ เข้าปั๊ม แล้วก็จ่ายออกเข้าสู่แปลง และก่อนจะจ่ายเข้าสู่แปลงเนี่ยตรงขาเข้าปั๊มเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ย ก็คือ จุลินทรีย์ นะครับถังน้ำจุลินทรีย์ ที่จะจ่ายเข้าแปลง เราเจาะรูข้างล่างของถังจุลินทรีย์ ถ้าเราตั้งถังสูงกว่านี้ก็ดีแต่ถึงขนาดนี้มันก็ไหลนะครับถ้าผมเปิดวาล์วตรงนี้น้ำจุลินทรีย์ก็ไหล เข้าปั๊ม แล้วก็ เปิดไฟเข้าไปนะครับ แต่อันนี้เราจะมี เติมน้ำได้ด้วย ทำ มีก๊อกน้ำที่เป็นน้ำขาออกอะแหละ เติมน้ำเข้าถังได้ ใส่วาล์วไว้นะครับต้องการน้ำแรงน้ำค่อยขนาดไหนใส่เข้าไปในนี้ หรือระหว่างจ่ายน้ำจุลินทรีย์เข้าแปลง เราก็เปิดน้ำนี้หล่อเลี้ยงถังได้เหมือนกัน นี่ครับระบบมันง่ายเอื้ออำนวยสำคัญ ก็คือต้องชัดในประเด็นก่อน อันนี้บอกอีกทีนะฮะได้แนวคิดมาจากอาจารย์ธงชนะพรหมินะ อย่าลืมนะครับ ขาเข้าปั๊มตรง3ทางเนี่ยคือต่อเข้าเป็นถังจุลินทรีย์เข้ามา ตามที่ในภาพนี้เลย และเจาะรูข้างล่างไว้ประมาณ6ขุน ใส่วาล์วใหญ่เลยครับเนี่ยมันสะดวกดี โล่ง ถ้าใส่เล็กมันน้ำไหลน้อย เราหลีได้จะเอากว้างยาวแคบก็คือหมุนบอลวาล์วให้กว้างให้แคบได้หมด แล้วก็มีสวิตช์ไฟ นี่เวลาผมไม่อยู่เนี่ยผมบอกทีมงานทำงานแทนได้หมดเลย นะครับ อันนี้การจ่ายจุลินทรีย์ไปกับระบบน้ำก็จะเป็นการเสริมหนุนให้พืชเราเจริญงอกงามไปในตัวนะฮะจุลินทรีย์ดีๆทั้งหลายทั้งปวงมีอยู่นี่ก็ หรือน้ำส้มควันไม้เอ่ยหรือว่าน้ำหมักปลาหรืออื่นๆ เราก็จ่ายเข้าระบบนี้ ถังน้ำเงิน2ถังใหญ่คิดซะว่าเป็นสระน้ำนะครับพอดีทางนี้มันเป็นระบบจ่ายเอาน้ำมาสต็อกเนาะ เอาน้ำมาสต็อก 5,000 ลิตรอยู่ที่นี่ก็คิดซะว่าอันนี้คือสระ นะครับสูบน้ำจากสระ หรือสูบน้ำจากถังน้ำเงินนี้เข้าสู่แปลง ก่อนจะเข้าสู่แปลงนี่แหละที่สำคัญคือเราต่อ ระบบจุลินทรีย์เข้าสู่แปลงของเราก็ใช้หลักการนี้นะฮะ ครับ ก็ได้ความคิดมาจาก ครูบาอาจารย์นะครับเราเดินทางไปหลายๆที่ นี่พืชเรามีทั้งอาหารที่อยู่หมักหลุมไว้ใน ที่เราทำคล้ายกับเพอร์มาคัลเจอร์แล้วนะฮะที่เรียกว่าหลุมพอเพียง แล้วยังมีระบบน้ำ จ่ายเข้าอีก เป็นจุลินทรีย์เป็นอาหารน้ำอีก ก็คิดดูว่ามันไม่งามก็ให้มันรู้ไป ถึงก็บอกว่า ทำแล้วต้องจบนะครับหลักคิดของผมคือ ลงทุนไม่มากผิดพลาดน้อย ได้ผลเร็วแล้วก็สบายไปหน้า เลยมา เยี่ยมชมสวนของเราหลังจาก เคลียร์หญ้าตัดหญ้าตัดแต่งต้นไม้เราไปบ้างแล้ว ก็พามาดู พืชหลังจากลงดินไป1 เดือน มันช่างงามดีแท้นะครับ มะละกอ อันนี้เป็นพันธุ์มะละกอที่ตำส้มตำลูกยาวๆ เขาเรียกว่าแขกนวลหรือเปล่านะฮะ ได้มาจากสวนป้าแดง ป้าแดงถ้าดูอยู่ก็ให้ดูว่าเนี่ย กล้ามะละกอที่ให้ผมมาวันนั้นจ่อยๆเล็กๆนะ ตอนนี้มันเติบใหญ่แล้ว นี่แหละพืชมีอาหารนะครับ เราทำหลุมอาหารบ่ออาหารให้มันไว้ในนี้ แล้วก็ยังมีระบบน้ำที่จ่าย ปุ๋ยน้ำให้มันอีกนะครับ ก็ถึงบอกว่าไม่งามก็ให้มันรู้ไป บำรุงทั้งข้างล่างบำรุงทั้งข้างบน เดี๋ยวจะดูว่ามะละกอชุดนี้มันติดลูกเนี่ยแล้วต้นมันจะรับทานไหวไหมเนี่ย หมายถึงว่าจะทานลูกอะ รับน้ำหนักลูกได้ไหวไหมว่าต้นมันยังเล็กอยู่เลย กล้วยก็เดินทางไปนะครับตะไคร้มา มะเขือมา ข้าวโพดมากระเจียวมา ถั่วพุ่มมา แล้วก็ ใบกะเพราโหระพา ยี่อะไร ใบแบงลักอะไรพวกนี้ครับมาใส่ได้เลย ก็โอเคนะครับคงจะอัปเดตให้เพื่อนๆที่ติดตาม หลุมพอเพียงเฟส2ของเราไว้ประมาณเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะฮะแล้วก็ที่รับชมย้อนหลังด้วย